สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีแนวทางตรวจเช็คและตรวจรับอาการของเครื่อง Inverter นะครับ ในกรณีที่ว่าเราจะรับงานซ่อมนะครับ วิธีตรวจเช็คเบื้องต้นก็มีง่ายๆนิดเดียวครับ ตรวจเช็คอาการนะครับ โดยการป้อนไฟเข้ารุ่นนี้เป็นรุ่น 24 โวลต์นะครับ ผม ใช้สายจับไว้แล้ว ทีนี้ผมตั้ง supply ไว้ที่ตรงนี้นะครับ24 โวลต์นะครับ limit กระแสไว้ที่ สัก 3 แอมป์นะครับ ทีนี้ผมจะ on ไฟเข้าแล้วมาดูผล นี่พอ on ไฟเข้าปุ๊บ กินกระแสปั๊บเลยนะครับ แล้วแรงดันตกเหลือแค่นี้เอง แล้วมันกินกระแสเลยแบบนี้ ทีนี้ กรณีที่ว่าเรา on ไฟเข้าปุ๊บแล้วกินกระแสเลยแบบนี้ แนวทางวิเคราะห์อาการเบื้องต้นก็คือสันนิษฐานได้เลยว่า ภาคDC นะครับ มันจะมี DC to DC นะครับ converter นะครับ ภาค DC น่าจะช็อตแล้วนะครับ ที่เป็น MOSFET ฝั่งตัวเล็กนะครับ on ไฟเข้าปุ๊บแบบนี้คือ ช็อตเป็น0โวลต์เลยแบบนี้คือน่าจะช็อตหนักแล้วนะครับ นี่ก็คือ แนวทางวิเคราะห์อาการเสียของ Inverter นะครับ แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนช่างไม่ควรที่จะ ใช้แบตเตอรี่ในการ test เครื่องหรือว่ารับเครื่องเข้าซ่อมอะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็นควรที่จะเป็น supply นะครับ ตัวไหนก็ได้ที่มัน limit กระแสได้นะครับ เพื่อว่า เราจะได้ตรวจสอบอาการนะครับ ถ้าใช้แบตต่อเข้าแบบนี้ จากเดิมที่มันอาจจะช็อตอยู่แค่ไม่กี่ตัวมันอาจจะเสียหายเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตรวจเช็คอาการเบื้องต้นนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ